พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน อารยธรรมอินเดีย การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้ทราบว่า อินเดียได้เข้ามาติดต่อค้าขายในดินแดนไทย จึงมีการรับวัฒนธรรมของอินเดียเข้ามา และแพร่กระจายไปทั่วภูมิภาค ทำให้วัฒนธรรมเดิมเกิดการเปลี่ยนแปลงไป อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อสังคมไทย และคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียก่อให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ ดังนี้ ด้านศาสนา อิทธิพลทางศาสนาที่ได้รับมาจากอารยธรรมอินเดีย ได้แก่ พระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพุทธศาสนา จากหลักฐานทำให้ทราบว่า พระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ของประเทศอินเดีย ซึ่งนับถือพระพุทธศาสนา โปรดส่งสมณทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆ โดยมีการส่งพระโสนะและพระอุตระ เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ หรือดินแดนไทยในปัจจุบัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ เข้ามามีอิทธิพลตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล โดยได้รับความนิยมในราชสำนัก และในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ ด้านภาษา ภาษาไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาที่มาจากอินเดีย ภาษาไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีรากศัพท์มาจากอารยธรรมอินเดีย เช่น ธนาคาร เกษตรกรรม รัฐบาล บิดา มารดา ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม อิทธิพลด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม ที่รับมาจากอารยธรรมอินเดีย ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ด้านอาหาร อาหารอินเดียนิยมใช้เครื่องเทศเป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร มีการนำเนื้อแพะและเนื้อไก่มาประกอบอาหาร อารยธรรมจีน การเข้ามาของอารยธรรมจีนในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการติดต่อค้าขายกับจีน ส่งผลให้เกิดการเผยแพร่วัฒนธรรมเข้ามาในภูมิภาค และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่แพร่หลายจนถึงปัจจุบัน อิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีต่อสังคมไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้ามาของอารยธรรมจีนก่อให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ ดังนี้ ด้านศาสนา อิทธิพลทางศาสนาที่ได้รับจากอารยธรรมจีน ได้แก่ ลัทธิขงจื๊อ และลัทธิเต๋า ซึ่งก่อให้เกิดประเพณีและวัฒนธรรม เช่น การไหว้เจ้า ตรุษจีน สารทจีน การไหว้พระจันทร์ เทศกาลกินเจ ด้านภาษา คำภาษาไทยบางคำได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีน เช่น เก้าอี้ กวางตุ้ง ยี่ห้อ เซ้ง ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม อิทธิพลของสถาปัตยกรรมจีน ส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในงานก่อสร้าง เช่น การสร้างเสาที่มีลวดลายมังกร นอกจากนี้ยังมีวรรณกรรมที่สำคัญ เช่น สามก๊ก ด้านอาหาร สังคมไทยได้รับอารยธรรมด้านอาหารของจีนมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต เช่น การใช้ตะเกียบรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังมีอาหารที่ได้รับความนิยมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทย เช่น ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ก๋วยจั๊บ เป็ดย่าง